เรียบร้อยครับพี่น้องครับ สตอปลูกไว้กินครับ เหลือก็ขาย ตามหลักทฤษฎีใหม่ของในหลวงของเรา รัชกาลที่ 9 ปลูกไว้นี่บ่รู้ว่าสิได้กินหรือเปล่านะครับพี่น้อง ซั่วสิได้กินนี่ ชีวิตของเรานี่มันไม่แน่นอน แต่ว่าปลูกไว้นี่ อนาคตลูกหลานครับ จะได้มาอาศัย ได้มาเก็บกินผลผลิต ได้มาอาศัยร่มเงา ใช้เวลาว่างครับ วันหยุด หรือเวลาว่าง ออกมาปลูกมื้อละต้นสองต้น ดังนั้นผู้ใดที่กำลังเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่ ถ้ามีที่ครับ แนะนำว่าลงมือเฮ็ดครับพี่น้อง บ่ต้องไปหาทฤษฎีหยังหลายครับ ลงมือแล้วคุณจะได้คำตอบ ปลูกต้นไม้วันนี้นี่ มันจะให้ผลประโยชน์มากมายมหาศาลในวันข้างหน้า แล้วมันจะเหมือนกับมรดก เป็นทรัพย์สมบัติ เป็นพื้นที่ให้กับลูกหลานของเราได้มาอาศัยแน่นอน นี่คือแนวทางตามศาสตร์พระราชาในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่เพิ่นทรงเฮ็ดเป็นแบบอย่างให้คนไทยได้ เพื่อแก้ไขคนไทยได้พึ่งพาตนเองได้ บ่าวผือคนหนึ่งที่เชื่อและศรัทธาและเชื่อมั่นว่าสิ่งที่พระองค์ทำนั้น คือความห่วงใยประชาชนนะครับ บ่าวผือก็คิดแต่โดนแล้ว แต่ว่าบ่มีโอกาสครับ พอแต่ได้ที่ 5 ไร่ครึ่ง ก็เลยเริ่มลงมือเฮ็ด ถึงมันอาจจะช้านะครับ สำหรับการเดินทางของชีวิต แต่ก็ยังดีกว่าเราไม่ได้ทำอะไร ฝากติดตามเบิ่งบ่าวผือไปนำกันครับพี่น้อง เบิ่งการเปลี่ยนแปลงนะครับ สำหรับคนที่ เอ๊ะ สิเฮ็ดจั่งใดมันสิรอดบ่นี่ เบิ่งบ่าวผือก็ได้ครับ ติดตามไปเรื่อยๆ ดูการเปลี่ยนแปลงแน่นอนครับ ถ้าบ่าวผือเฮ็ดได้ พี่น้องก็ต้องเฮ็ดได้นะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ คลิปหน้าก็พ้อกันใหม่ครับ คลิปนี้สวัสดีครับ